มีบางคนถามว่าพี่ครับผมทำตามกฎกติกาแล้วทำไมผมไม่ได้เพชร Free Fire นี่ครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ พวกเองนะครับยังไม่ได้ไปกดติดตามที่ช่อง YouTube ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมจะแจกเพชรนะครับ บนที่ช่อง YouTube เท่านั้นนะครับผมนะแจกที่ช่อง YouTube เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ ยังนะครับ ไม่ได้ไปกดตามที่ช่อง YouTube เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ช่อง YouTube ผมจะเอาไว้รีวิวกิจกรรมเกม Free Fire โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดนะครับให้ทำขั้นตอนต่อไปนี้ใครอยากได้เพชรฟรีให้ทำตามด้วยนะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนนะครับก็ง่ายๆนะครับถ้าสมมติคุณดูคลิปล่าสุดอยู่ใช่ไหมครับให้กดหัวใจนะครับแล้วกดติดตาม TikTok ผมเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนมาทางขวานะครับหรือคลิกมาตรงโปรไฟล์ TikTok ผมได้เลยมันจะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับให้กดตรงรูป YouTube เลยนะครับ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับก็ให้มา กดติดตามกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับเวลาผมลงคลิปก็ฝากมาดูคลิปด้วยนะครับอย่าลืมมากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับถ้าใครไม่ทำตามนี้นะครับก็อดได้เพชรฟรีนะครับนะช่องนี้คือช่องสำรองผมนะครับบางครั้งบางครานะครับจะมีบัตร Garena นะครับซ่อนอยู่ในคลิปด้วยนะครับก็สามารถมาเติมได้เพชรฟรีด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องสำรองกันด้วยนะครับ